ตอนนี้เราก็ กำลัง เดินแล้วนะครับ ต้นไม้ใหญ่มาก นี่นะครับ ต้นไม้นะครับ ไม่รู้ต้นอะไร น่าจะเป็นต้นมะค่า ใหญ่มาก ตอนนี้เข้าป่าดงดิบเนาะ ป่าหินเพิงครับ ไปกันครับ เดินละ นะครับ ไปเลย โอ้โอ้ ชน ชนเครือไม้ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นแล้วครับ กำลังจะเข้า เข้าเขตหินเพิงแล้วนะ อีกประมาณกิโลนึง โอ้
มาเอาตรงนี้หลายๆดอกกัน อย่างเดียวเลย
ที่แรกเดินมานึกว่าจะถึงแล้วนะ แต่จริงแล้วยังไม่ถึงนะครับ
เราอยู่ส่วนไหนของเขาอะ
ส่วนล่าง
นี่ยังถึงกลางอีกเหรอ
ยัง ถึงกลางแล้ว แต่ยังไม่ถึงยอด ใส่กระเป๋าหน่อยดิเอานะพิม
ถือไป
ใส่ได้ไหมโอ้นี่ดอกใหญ่มันเด้
อ่ะถือกล้องกันวางกล้องกัน เจอแล้วครับเห็ด เห็ด เห็ดอะไรนะเรื่อง
ใส่กระเป๋ากางเกงมึงนะ
เห็ดผึ้ง
เนี่ย
ลืมแล้ว
ใส่ดิ ไม่เปื้อนดอก สักเสียสละหน่อย
ไม่รู้จะใส่ได้ปะเนี่ย
ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้กระเป๋ามันขอบปากมันเล็ก ถือไป
ไว้นี่เลย
ตัวนี้ไปด้วย
วางไว้ตรงนี้เลยพิน เอาไว้นี่เลย เอามาจัดการเอง เป็นการช่วยต้นไม้ ให้ต้นไม้ยืดชีวิตได้สะดวก
ไปต่อครับ ตอนนี้เราก็ยังเดินอยู่ในป่าอยู่ครับ ป่าดงดิบ ในเขตป่าสงวนแห่งชาติภูหลวง ตำบลตะขบนะครับอำเภอปักธงชัย เป็นสถานที่ที่พระขึ้นมา ใช้ ปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมนะครับ แต่ก็เป็น ต้องขึ้นมาด้วย ใจที่มุ่งมั่น แล้วก็ศรัทธาที่จะมาอยู่ในป่านะครับ เพราะที่นี่มัน ห่างไกลหมู่บ้านมาก เดินจากข้างล่างมาเมื่อคืนเรานอนอยู่ข้างล่างคืนหนึ่งนะ เช้าเราก็ออกแต่เช้า หุงข้าว แต่ตีห้า ตอนนี้สิบโมงกว่าแล้วยังขึ้นไม่ถึงเลย ทางมันก็ค่อนข้างรกเนาะ อาศัยความชำนาญ ชำนาญทางพิเศษนะครับ เพราะงั้นขึ้นไม่ได้จริงๆบอกรกมาก นี่นี่เจอแล้วครับ นี่น่าจะเป็น รอย รอยไก่ป่านะ รอยไก่ป่า ละพิน ละพินกับลุงลำพูน นำไปก่อนแล้วครับ นี่ นี่ครับ บุกกันอย่างนี้แหละครับนี่ก็เป็นช่องทางเดินเก่า ที่ ที่ลุงลำพูนได้ทำไว้นะ ถ้าให้ผมมาเองผมมาไม่ถูกนะครับเพราะว่ามัน เราไม่ได้มามันไม่ได้เป็นเส้นทาง ที่ใช้กันประจำนะ มันจะเป็น เขาเรียกว่า เป็น อะไร เส้นทาง เฉพาะบุคคลนะ รู้เฉพาะบุคคลนะไม่เคยเดินก็ เข้าไม่ถูก มันก็จะเป็นแนวไปเงี้ยถ้าคนเคยเดินก็จะรู้ เดี๋ยวจะลงภาพเต็มเลยนะไม่มีการตัดต่อนะ เป็นยังไงก็ช่าง ให้ดูบรรยากาศ การพูดคุยการสนทนา หรือ เล่าความเป็นมา ในอดีต ครับตอนนี้ก็สับสนทางนิดหน่อย จะไปซ้ายไปขวาดี ครับ ไปแล้วครับ เข้าล่องแล้ว ยืนลังเลก่อน ไม่ใช่ครับกลับคืนครับเปลี่ยนทางใหม่ สับสนนิดหน่อย น่าจะเป็นร่องนี้ ลองดูกันครับ นานๆครั้ง ก็ถือโอกาส เก็บภาพ บรรยากาศการเดินทาง เที่ยวชมนะ บางคนอาจจะบอก มันไม่มีอะไรในป่า ไม่รู้จะไปหาอะไรมันไม่มีความสนุกสนานอะไรนะไม่บันเทิงไม่สวยงาม แต่มันก็ได้ ลิ้มรส ลิ้มรสของความเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติก็ ไร้มายา แต่เขาก็ให้ความ สดชื่น ให้ความร่มเย็น บางคนอาจจะมา ค้นหาตัวเองนะครับ ค้นหาตัวเองในธรรมชาติ เห็นความรู้สึก ความนึกคิด ของตัวเราเมื่อมันอยู่ในสถานที่เงียบๆที่ไร้ผู้คน ไร้การงานนะฮะ ตอนนี้ก็ยังคงต้องเดินเดินต่อไป นะครับ ก็ติดตามชมกันนะครับรบกวนนะ ซึ่ง การถ่ายทำก็เดินตั้งแต่เมื่อวานนะ ถ่ายไป ก็เดินไปนะครับ เราจะไม่ได้หยุดเพราะว่า เหมือนเป็นการเดินสำรวจป่าทำร่องทางไปเรื่อยๆนะ เรามาคือ พูดง่ายเรามาเที่ยวป่า เราไม่ได้มาล่าสัตว์นะครับ เรามาชื่นชม มาสัมผัส สัมผัสความเป็นธรรมชาตินะครับ ครับก็เป็นไม้ ไม้ป่านะครับ ก็เป็นต้น ครับ นี่ก็ ลุงลำพูนกับละพิน เขาก็นำหน้าไปแล้ว ตอนนี้ทางก็เดินง่ายขึ้นนะ ซึ่งเป็นทางเก่า ที่ ลุงลำพูนได้ทำไว้ ครับตอนนี้
พลังของข้าพเจ้า
นี่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นไม้อะไรนะครับ ลุงลำพูนพามาพักละเจอละ กอดต้นไม้เลยดีใจมากเจอกันนะครับ กอดเลยเจอกันกอดเลยครับต้นไม้ โอ้โหมีแรง สวยงามมาก อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรต้องถามลุงลำพูนนะครับ
ต้น ต้นมะปิ้ง
โอ้โห
หมักปิ้งมะม่วงป่า
อ่ะถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย จับไว้เลย อ่ะ นี่นะครับ ก่อนนะครับ โอ้ ต้นไม้ มีโอกาสได้กอดต้นไม้ใหญ่ๆในป่านะธรรมชาติสักครั้งหนึ่งนะครับ กอดแทนทุกคนนะครับ ใหญ่มากเลยโอเคนะครับ ตอนนี้ไพวันละพินก็จะกอดมั่ง สัมผัสธรรมชาติอบอุ่นมากครับ ต้นไม้สวยงามครับ หนึ่งคนโอบยังไม่ไม่รับไม่หุ้มมิดเลย ไปเดินต่อเดี๋ยวไม่ทันลุงลำพูนครับ
อยากจะไปเร็วเกิน
ไหนลุงลำพูนอยู่ไหน ทางนี้ หลงแล้วครับไปผิดทางนะ ไปลองนี้ ตอนนี้ก็ บันทึกภาพโดย ใช้ กล้อง นิคอนเจ็ดพันหนึ่งนะครับ บันทึกภาพ เก็บไว้เป็น ที่ระลึกแห่งความทรงจำนะครับ ว่าครั้งหนึ่งเราได้มา มาชื่นชมแล้วก็สัมผัสธรรมชาติ ป่าภูหลวง บ้านคลองสาลิกานะครับ
เราต้องมาทางนี้
ตอนนี้ต้องหยุดนะ หยุดเพื่อที่ให้ลงลำพูน นำทางไปต่อ นี่ นะครับ เมื่อวานเราใช้ ใช้โทรศัพท์ถ่ายทั้งวัน นี่เปลี่ยนมาเป็น ใช้ ใช้กล้องนิคอนมั่ง ตอนนี้ก็ขึ้น ขึ้นหลังแปรแล้วเมื่อกี้เราเดินขึ้นเขามาตลอดนะ ป่ารกนะฮะ การเดินในป่าธรรมชาติเนี่ยมันก็จะไม่ ไม่ ไม่สวยงามเหมือนที่เราจินตนาการนะ มันไม่ใช่ที่โล่งที่ราบเหมือน สนามหญ้าที่เราจะเดินไปง่ายๆเหมือน เหมือนในทีวีในหนังผจญภัย ที่เขาถ่ายทำนะ อันนั้นมันถ่ายในสวนป่า ที่มันเป็นที่เขาทำไว้สำหรับถ่ายหนัง มันก็จะโล่งเดินกันง่ายๆอย่างนี้เดิน มันจะไม่ ไม่เป็นที่โล่งๆเนาะ นี่ครับ แต่เราอาศัยเดินตามทางเก่า ที่ ที่ลุงลำพูนได้ทำไว้ นะครับ นี่นะครับ มาสัมผัสกันครับ สัมผัสธรรมชาติ คลิปนี้จะถ่ายให้ยาวๆเลยนะครับ ถ่ายไว้ได้ดูนะครับใครก็ชอบก็ดูกัน มีโอกาส ในกลุ่มเพื่อนนะ มีโอกาสเราอาจจะได้มาเดิน อาจจะได้มาเดินป่าด้วยกันก็ได้ครับมาสัมผัส สัมผัสธรรมชาติ ไม่สนุกนะครับแต่มันก็ สำหรับคนที่ชอบ มันก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ถ่ายไปก็เหนื่อยไปเหมือนกันนะ ถ่ายใช้มือจับนะไม่มีเครื่องมืออุปกรณ์ ช่วยนะ นี่นะ นี่นะ ไปแล้วครับ บุกไปแล้วครับ นี่ ลงล้วนๆนะครับ ป่า ป่าแท้ๆนะครับ ป่าและสงวนแห่งชาติที่เป็นดงดิบจริงๆนะครับ ไม่ใช่เขต อุทยานแห่งชาตินะครับเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ขึ้นอยู่ใน พื้นที่บ้านคลองสาริกา นะครับ ตำบลตะขบนะครับอำเภอปักธงชัย รอยต่อ น่าจะเป็นของ ตำบลหนองสาหร่ายหรืออะไร ของอำเภอปากช่องนะ เดี๋ยวจะจะเป็นหน้าผา เราจะพาไปชื่นชมหน้าผานะครับที่นี่มีเลียงผาด้วยนะ หมูป่ามีเก้งมี อ่าแล้วก็ เขาเรียกอะไร ไก่ฟ้าพญาลอมีนะครับ แต่หมีต้องถามลุงลำพูน ว่ามีไหม แต่ยังไม่เห็นร่องรอยเนาะ นี่ นี่ เป็นรอยที่หมูป่ามา แต่ก็นานแล้วรอยนี้นานแล้วครับ แต่มีคลิปหนึ่งนะที่ผมถ่ายไว้ สดๆร้อนๆเลย เพิ่งจะออกไปเมื่อตอนเราบุกเข้ามา นี่ครับ ธรรมชาติ
นี่ปลามาค่อน
โอ้
ปลามาคลายหมด
ครับลุงลำพูนบอกว่า ตอนนี้เราเข้าสู่บริเวณป่าหมากนะครับ แต่ว่าป่าหมากมันตายหมดแล้วเพราะว่า เมื่อสามปีที่แล้วตรงนี้มันแรงมากนะ นี่นี่นี่ยังมีลูกมันอยู่นะ เป็นลูกป่าที่เป็นลำๆแต่มันได้ตายลงนะครับเพราะว่าเกิดจาก มันแรงนะครับ โอ้ นี่นะ ใช้ได้ ไม่รู้ต้นอะไร นะครับสวยมาก เป็นเหมือนต้นหญ้านะ ตายหมดแล้วนะครับ มันจะเป็นป่าหมากที่มันเป็นเป็นต้นตรงๆเหมือนลำไม้ไผ่นะ แต่ก็ยังมีฮะ ยังมีอยู่บ้างลูกเก่ามัน เดี๋ยวคงเจอต้นมันเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ไปกันครับ ป่าหมาก เห็นบอกว่ามันเป็นไร่สองไร่เลยนะตรงนี้ นี่โอ้ยังมีอยู่ครับยังมีต้นเก่าอยู่ เนี่ย เนี่ย เป็นลำเนี่ย นี่นะครับ ยืนต้นตายเลยนะ ไม่ได้ถามลุงดูว่ามี นี่นะครับต้นหมาก ที่มันยืนต้นตาย แต่เดี๋ยวก็คงขึ้นมาใหม่ เพราะมันมีจากเมล็ดมันนะ ขึ้นมาใหม่นะครับ นี่ต้นหมากแต่ว่ามัน ตายหมดมากเลย โอ้ดูครับดูครับ เห็นแล้วครับ เนี่ยต้นที่ยังไม่ไม่ตายไม่หมดก็มี นะครับ นี่ต้น